ในเรื่องของการฟ้องหย่าที่มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ เพราะมันจะมีประเด็นเกี่ยวกับการฟ้องหย่าแล้วมือที่ 3 เราทำยังไง นะครับลำพังการฟ้องหย่าและแบ่งสินสมรสอย่างเดียว รวมถึงการจัดการค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยก็เป็นเรื่องระหว่างคู่สมรสด้วยกัน แต่บางครั้งเนี่ยครับก็จะมีกรณีที่มีบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะลูกความก็จะมาสอบถาม ในเกี่ยวกับบุคคลที่3นะฮะในหลักการเนี่ยฮะเราสามารถฟ้องหย่าแบ่งสินสมรสจัดการเกี่ยวกับบุตร การเลี้ยงดูบุตรครับการเลี้ยงดูบุตรระหว่างคู่สมรสได้นะฮะโดยจะฟ้องได้ค่าเสียหายจากคนที่ 3 ที่เป็นมือที่ 3 เข้าไปในคดีด้วยก็ได้ หรือบางครั้งนะครับไม่อยากหย่านะฮะอาจจะยังด้วยเหตุผลอะไรก็ตามยังไม่อยากหย่าก็สามารถที่จะฟ้องบุคคลที่ 3 ที่เข้ามากระทบสิทธิ์นะฮะพูดง่ายๆเข้ามาเป็นมือที่ 3 นั่นเองอย่างเดียวโดยไม่ฟ้องหย่าก็ได้ โดยในส่วนของค่าเสียหายเนี่ย ส่วนมากนะครับก็จะเรียกกันตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านนะฮะอยู่ที่หลายๆ อย่างพฤติกรรมของการกระทำนะครับ ความมีชื่อเสียงของโจทก์นะเพราะว่าแน่นอนพอครอบครัวเนี่ยไม่เหมือนเดิมก็ เกิดความเสียหายให้เป็นชื่อเสียงระหว่างโจทก์เนี่ย แย่ลงนะครับ ส่วนในรายละเอียดเนี่ยในการฟ้องหย่าถ้าเกิดเป็นการฟ้องหย่าแบ่งสินสมรสแล้วก็เรียกค่าการเลี้ยงดูบุตรแล้วก็ฟ้องบุคคลที่3เนี่ยถ้าเกิดมีบุตรด้วยนะฮะโดยหลักการศาลก็มักจะให้เจรจา ถ้าเกิดคดีไหนที่คู่สมรสมีบุตรด้วยนะเพราะว่าเราต้องมองอย่างนี้นะฮะระหว่างพ่อแม่นะฮะคู่สมรสที่อยู่กันไม่ได้แล้วความเห็นไม่ตรงกันนะแต่บุตรเขาต้องเติบโตมาในสังคมนะฮะศาลก็มักจะมีนโยบายให้เจรจานะฮะหาทางออกร่วมกันว่าจะส่งเสียค่าเลี้ยงดูเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่มีการกีดกันระหว่างบุตรนะฮะพูดง่ายช่วยกันเลี้ยงในอีกรูปแบบหนึ่งถึงแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าผมเข้าใจว่าระยะเวลาตอนเกิดเหตุกับภายหลังเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันเพราะตอนเกิดเหตุหลายท่านที่เข้ามาปรึกษาก็อาจจะมีอารมณ์ที่ร้อนใจนะฮะมีทุกข์เข้ามาแต่พอผ่านกระบวนการนะฮะก็ศาลผู้ประนอมก็จะสามารถที่จะคุยให้หาทางออกที่ดี แล้วก็การดำเนินคดีก็ต้องฟ้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง หรือศาลเยาวชนครอบครัวสาขามินบุรีนะฮะในกรณีกรุงเทพถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดก็จะมีศาลเยาวชนและครอบครัวของจังหวัดนั้นๆ อยู่ทุกจังหวัดนะฮะต้องเป็นคดีที่ฟ้องศาลเยาวชน เพราะว่าจะมีผู้พิพากษาสมทบนะฮะที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตครอบครัวเป็นองค์คณะในการร่วมพิจารณาคดีด้วย เพราะว่าคดีครอบครัวเนี่ยใช้ตัวบทกฎหมายโดยเคร่งครัดเนี่ยก็จะไม่เกิดประโยชน์แก่ครอบครัวและก็สังคมนะต้องใช้หลักลักษณะการ เยียวยากันนะฮะ ช่วยดูบุตรให้เติบโตมาในภาวะที่อบอุ่นนะฮะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นส่วนรายละเอียดการ detail ในการฟ้องคดีไว้ผมมีโอกาสจะมาแนะนำในตอนต่อไปให้เห็นภาพรวมเกี่ยวกับการฟ้องหย่าว่าสามารถฟ้องหย่าและแบ่งสินสมรสและฟ้องมือที่3ไปในคดีเดียวก็ได้หรือบางครั้งเราไม่ต้องฟ้องหย่าแต่ฟ้องบุคคลที่เป็นมือที่3เรียกค่าเสียหายก็ได้นะครับก็ขอขอบคุณอย่าลืมติดตามตอนต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับ